สวัสดีค่ะ Happy Family นะคะ Please subscribe Happy Family.
นี่ โกโก้กับแม่มากิน KFC นะคะ KFC ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
<chuckles>
กินเผื่อพ่อเดี๋ยวเนี่ย พ่อชอบเนี่ยเหมือนแม่เนี่ย เขาเรียกโคสลอใช่ไหมลูกโคสลอ
ใช่ โคสลอสลัด
นี่เขาแถมหมวก KFC ด้วย นี่สุดยอดไม่เห็นหน้าเลยหน้าบังหน้าหมวกบังหน้าเอามันไม่เปิด <laughs> ไม่เปิดไม่เปิด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้กิน KFC นะคะที่แฟชั่นไอแลนด์ พาพ่อโกโก้มากินด้วยนะคะเนี่ย สุดยอดเลย เขาชอบกิน KFC กับแม่โกโก้นะคะ วันนี้ จะกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วนะคะ <laughs> หิวละ <laughs> หิวละหิวละ หิวละ หิวแล้วลูก
เป้ต้องถ่าย
อ๋อเหรอได้เลย
ไม่ใช่นี่นี่นี่
อ๋อเหรอ เห็นไหม แม่ไม่ได้กินช็อกโกแลต
เย็น
เย็นนานแล้ว ตั้งแต่คุมน้ำหนัก สุดยอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ขอโทษขอโทษ เอาใหม่ไหมถ่ายใหม่ก่อนถ่ายใหม่
ไม่ ขอแค่ถาดใหม่เอ๊ะเอาถาดออกแล้วก็ คือไม่เป็นไรนะเอาซอสใหม่นะแล้วเอา
ซอสใหม่ซอสใหม่เดี๋ยวโก้จัดการให้
แล้วก็เอาถาด ใช่ใช่เอาถาดด้านนู้นดีนะเนี่ยมันไม่ปลิว <laughs> นานแล้วตั้งแต่คุมน้ำหนักคุมน้ำหนัก คุมไขมันตอนนี้ปลอดภัยแล้ว มากินเพิ่งได้กินค่ะเพิ่งได้กิน แต่เอาแบบหวานน้อยหวานน้อย เราจะไม่กินบ่อยต้องคุมตัวเองค่ะ ชิมช็อกโกแลต อร่อยค่ะอร่อย แต่ทำหน้าเหมือนไม่อร่อย <laughs> อร่อย เป็นคนชอบช็อกโกแลตเย็นชอบมากชอบมาก <laughs> ชอบจนไขมันขึ้นสูง <laughs> จะกินไก่แล้วกินไก่แล้วอยู่ข้างนอกไงข้างนอกของ KFC เราไม่อยู่ใน ด้านใน เราจะกินแบบบรรยากาศโล่งๆนะคะโล่งๆ ใครเอาหมามาเลี้ยงด้วย
ใช่
โอเค ชอบโคสลอเนี่ย มันอร่อยอ่ะ ชอบมากเลย แต่พ่อจะชอบมันบดนะ พ่อจะชอบมันบด แม่ชอบโคสลอด้วยพ่อ คิดถึงพ่อ กินทีไรก็คิดถึงพ่อนี่แหละ อ่ะ โคสลออร่อยนะคะ โอ้โหตักได้
อือฮึ
ทิชชู่เอาไว้กับตัวเองแล้วยัง
เอาแล้ว
อ๋อไว้แล้วเหรอ
เอา
อืม โอ้โห อ๋อ นี่มันขายเป็นชุดแม่ก็ไม่รู้
ใช่พอดีเลยกินสองคนครับ
ว่ามันชื่อว่าชุดอะไรลูก
ชุดหมวก
ชุดหมวก อ๋อ เลยแถมหมวก โอ้โห ชุดหมวก ชุดหมวก เหรอ อ่ะลูกต้องกินโคสลอด้วย กินโคสลอด้วยลูก ชุดหมวก อืม อืมชิ้นเล็กๆก็ได้ลูก
<chuckles>
เออหิวมาก
ใช่ <chuckles>
หิวมาก
มันบ่ายสองแล้ว
ถูก หิวมากลูก เพราะว่าเรามาทำธุระไง ธุระเสร็จเพิ่งเสร็จ หิวมาก แต่เขาให้เยอะเนาะ
ใช่ครับ
เขาเยอะมากเลยเนี่ยดูดิแม่กินไม่หมดหรอก ก็ต้องเอาไปแหละ ให้เยอะอะ ตั้งแต่ ลดไขมันนี่ไม่ได้กินพวกเนี้ย นานมากเลยนะ ต้องมายกดัมเบลอีกแล้ว ยกดัมเบลทุกวันนะคะ ทุกวันเลยค่ะ ยกทุกวัน ไม่เบื่อ
อร่อย
เขาก็ต้องแบ่งจากแม่ เพราะว่าแม่กินไม่หมด
อืม กินก่อนกินก่อน
แม่ไม่กินอยู่กินอยู่ อืม กินอยู่ลูก
เขาก็หาทางเรียกคนมากิน
ด้วยหมวก
เมื่อก่อนจะเป็นของเล่นน่ะ
อื มโกโก้ช้อนก็เอาช้อนมาตักโคสลอด้วยลูก
อืม
ไม่รู้ปรุงอีท่าไหน อร่อยอ่ะชอบมากเนี่ยโคสลอ อันนี้คืออะไรลูก เนี่ย
ไก่ไม่มีกระดูกครับ
เหรออันนี้ก็เหมือนกันเหรอ
เออมีกระดูก
อ๋อเหรอ
สะโพก
อืม แม่ชอบช้อนส้อมแบบ ช้อนส้อมจริงๆอ่ะมันช้อนพลาสติกแม่จะกินไม่ค่อยสะดวก
เขา เขาลดการ
การล้าง
อืม
การล้างภาชนะ พอลด เมื่อก่อนนี่สะดวกดีแล้วเขาก็ลดพนักงานลงด้วยเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาล้างถ้วยล้างจานนี่แหละลูก
ใช่
เนี่ยมันก็จะ ตัด เขาเรียกว่าฉีกไก่มันจะลำบากกว่าช้อนส้อมจริงๆอะลูก เนี่ย มันจะกระเด็นน่ะจะกระเด็นน่ะกระเด็น เนี่ยต้องระมัดระวังกินแบบมีสมาธิอย่างสูงเลย เดี๋ยวเอาค่อยเอาซอสมาอีกเพราะแม่จะชอบซอส ซอสพริกก็ชอบ ซอสมะเขือเทศก็ชอบนะ อืม อืม โกโก้หิวมากกินเกลี้ยงเลยนะหมดเกลี้ยงเลยแม่ก็เกือบหมดแล้วเนี่ยแม่เกือบหมดแล้วเนี่ยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยมาก หมดแล้วแล้วก็กินเสร็จก็ ไป
<chuckles> ไปต่อ
ไปต่อไปธุระต่อ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมนะคะ